โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ เซนเซอร์รีวิวเกมครับ วันนี้เรามารีวิว AUG A สาม G นะครับ เป็นปืนเออที่ดีกว่าที่ดีกว่า AUG ความแม่นยำบวกหนึ่งเท่านั้นเอง บวก แม็กสิบด้วย ฉายาเออเราก็จะไม่ไร้สาระนะครับ นี่คือฉายาขั้นเทพของผมนะครับ นี่ครับ เออนี่ครับ โอเคเรา เรามาลองเล่นห้องจริงกันเลยนะครับ ไม่ต้องยิงหัวเพื่อนแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วห้องจริงนะครับ นี่นะครับ เสียงของอาร์คนะครับ เฮ้ย จากไหนวะ เขาว่าโดนหัวแตก
แต่
เฮ้ย จากไหนวะ โปอะอีโบ เออห้องนี้เปิดระเบิดด้วย
เดี๋ยวดูให้
อ่า
ผู้ช่วยจะทรยศ
ไอ้มิกเข้าฝั่งโน้นนะครับ เราจะเออ ไม่ยิงกันนะครับ แล้วยิงกันดี ไอ้มิกโดนเล่นหัว ไม่เล่นหัวนี่หว่า หนึ่งตายหนึ่งอะไรวะ
อืมแม่งเอ็ดแม่งเก็บอัพ
โอเคเราจะฆ่า เราจะฆ่าทุกสิ่งที่ขวางหน้า
อ่า
คือยิงค้างแม่งเลย เออ เราควรยิงแล้วทับหัวแล้วยิง
ถ้าหัวไม่ได้ให้ยิงแบบลำตัวครับ
โอ้ยโดนมิเคสช็อตเดี๋ยวบอกไม่ยิงอ่ะแม่งเล่นอัก เออ อักน้ำเงินนะครับ เราจะปฏิบัติการฆ่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวกูเจอนะมึง เออมันเมาไม่หนักเลยวะ
ไม่เจอน้อยครับ
เฮ้ยเลือดเหลือยี่สิบแปด อื้อ อะไรวะเนี่ย อย่าอย่าเพิ่งเจอใครเลย
อ่ะเฮ้ยดีนะกระพริบอยู่
เฮ้ยใครอ่ะอื้อน่ากลัว
นะโดนระเบิดเตี้ยมมาแล้ว นาทัน
เออ ยิงมา เออ ไปโดนเลย เราจะคอยหลอยดีกว่า จะหลอยไม่ตายอะไรค่ะ อือถล่มมัน เออเอาไปทางโน้นดีกว่า
โน้ตอย่าลืมอัพแรม
เออเฮดช็อต
สี่เก้า
ยิงขู่จะมานะเฟ้ย อ่า เพื่อนช่วยแล้ว โอ้กระสุนกระสุนใช้เปลืองไปหน่อย
เฮ้ย
โอ้โห เราเล่นไม่มีความถนัดเลยเราจะต่อแมปวางระเบิดดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปต่อแมปไหนก็เรื่องของผมนะครับ
โหลุม วิ่งนำโน้ตนำโน้ต
อะไรวะสิบสี่
ก็แถบแล้วถ้าจะเห็น
กูจะไม่เปิดแท็บนะ
ท่านหัวหน้า เฮ้ย บี ที เอ็น หลุดได้ไง
แต่ว่ามีแต่พวกชอบแย่งนะ
เอาไปเลยเดี๋ยวจะได้แมทคิว
เอ้ยโห มีแต่พวกหลอยเกียนเอ้ย ทำไมสถิติกลางอยู่วะเนี่ย โอเคนะครับ
เออมีพวกอร่อย
หรือห้องหรือห้องนี้มันมีโปร
เออเล่นการรีวิว โน้ตถ่ายกูดิ
เอ่อ
ถ่ายชื่อกูก็ได้
อุ้ยอักทองอีเกียน
โน้ตถ่ายชื่อกูดิ
มันสิบห้าเจ็ดแล้วผมสิบสองห้ายังไงก็นำมันแน่ๆสักพักหนึ่งนะ
สิบสอง เดี๋ยวก็สิบเดี๋ยวก็สิบห้าเจ็ด
ขอเวลา ขอเวลาสักพักนะครับ
นี่นี่เป็นโปรอ่ะ
โอ้ยยิงจากไหนวะ
เอ้ยโน้ตสิบสามห้า
สิบสี่ห้านะครับ
สิบสี่แล้ว เอ้ยน้ำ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 อ่ะ
อีคามิกไม่ทันนะโดนแย่ง
ทำไมมันชอบลุมกันจังวะ
โดนให้ช็อตไปดอก ไม่ใช่ดอกแล้วสาม สามเพชรโอ้สามเพชร เฮ้ยโอ้โหโดนลอยหลังสิบหกหกนะครับนำมันแล้ว ไอ้มิกสิบหกเก้าเฮ้ย
สี่สิบหกเก้า
ตายเยอะเลยซาร่าไม่ยอมค่อยบุกด้วย ปาเบิดขู่ไปนะครับ ชาติ
สิบเจ็ดเก้า
ไอ้เกียร์เอ้ย แล้วปรับไม้หน่อยไม้กาก อู้โคตรรู้มากเลยอู้ยอู้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอเค headshot ติดต่อกันสามตัว
เฮ้ยโน้ต ไอ้โน้ต
อ่าโอ้ย
ละไหลละไหล
เอ้ยไม่เจอตัวเดิมอย่านะอย่า
ฐานฐาน ออกหน้าอ่ะ
โอเคครับผมยี่สิบหกนะครับมาสิบแปดสิบอ่ามันชื่อเซนเซอร์มีเราไปต่อห้องต่อไปดีกว่าโอเคครับมาแล้วนะเราอยู่กับแบบดาวทาวนะครับอยู่ทีน้ำเงินด้วย
เฮ้ยโน้ตถ่ายกูโน้ตหันมาถ่ายกู
ไหนวะ มันเออมันมีหน้ากาก พี บี ที เอ็น นะกูก็มี มีสามวันนะ
กูมีเจ็ดวันครับ
แต่ว่าหน่อยไว้ละ
โดดลงมาเลยไม่ลดด้วยโดดโชว์ โดนหลังอ่า
เสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโดนถล่มไปยับ พี่ตูนเออเราฆ่าพี่ตูนไปเหรอ ไม่นะพี่ผมชอบบอดี้สแลม
ที่ตูด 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 บริสตึง
ไอพี่ตูนบอดี้สลึงนะครับ โอเคกูคิวหัวไปสอง
อ่าสามศูนย์
สามศูนย์นะครับ
นอนเมฟนอนเมฟ
อ่ะมีมีพี่ตูดกับอะไรบอดี้สแลมนะครับเออเข้ากันเลือกเกินแคนไม่แคนเดียวกันอีก สเต็ปแรกมาตรงนี้ครับ
นี่โนนเราด้วยโนนเราด้วย
ปาควันขู่มันนะครับ
สเต็ปแรกผมปาแฟดครับ
แล้วยิงขู่ไปก่อน ก็ค่อยๆจ่อยๆเข้าไปโอ้เพื่อนเราตายแล้วก็แอบสิครับ โอเคเราดักทางเดิมนะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมีตายแล้วนะครับ
เกียนคิด
แต่มันบ่นเกียรติคิดอีกแล้วเฮ้ยโดนโดนโดนมีตัวมามีตัวมา เกียนเอ้ย
โน้ตพี่ตูนอ่ะพี่ตูนตายอ่ะไม่ตายพี่ตูนยังไม่ตาย
เออพี่ตูดพี่ตูดเรายังไม่ตายนะครับ
ระวังระวังระวัง ไม่ได้อยู่ตรงยิงยิง
เออพี่ตูดไอพี่ตูดกาก เออเราด่าพี่ตูดนะครับไม่ได้พี่ตูนบอดี้สแลมอย่ามาคอมเมนต์ด่านะครับ เราด่าเราด่าพี่ตูดบอดี้สตึงนะครับ เราไม่ได้ด่าพี่ตูนบอดี้สแลม
โน้ตแม่งไปไม่เคยรอ
ห้าศูนย์เออรอบนี้กูไม่ตายเลย โอเคเรามา step เดิมแต่อันนี้เราจะเอาปืนถล่มเฮ้ยใครบังวะ
สามสองตัวแล้วเนี่ย โอ้ มันจะฆ่าเพื่อนเองตัวเองทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าบังดิอะไรวะอ๋อเห็นอัพกูสวยเหรอ
เสียกำลังรบ
เฮ้ยหลังมาอีกแล้ว
อ่ะกูเฟี้ยวกว่า
ทำไมมาบ่อยอย่างเลยนาย คนนายจ๋า
นี่บอกให้
พี่ตูดพี่ตูดหรือเปล่า
ใช่เหรอ มาแล้ว
ไม่พี่ตูด เออจริงด้วยพี่ตูด
ช่องรถถัง
เออพี่ตูดหัวแตกแล้วนะครับ เออมีตัวหนึ่งมิกเดี๋ยวขอไปล่า หัวแตกอีกแล้วนะครับ
ไม่เคยแบ่ง
เนื่องจากอัคทองมีความแม่นยำสูงทำให้ยิงยิงหัวได้ง่ายกว่าอัคธรรมดานะครับ เฮ้ยบอดี้สแลม อียาว โอเค เฮ้ยโชคดีอย่างเลยตานี้กูเออตา
ไม่เคยแบ่ง
ตานี้กูแปดตาศูนย์นะครับ
มันไม่เคยแบ่ง
อ่ะกูเรื่องของกูนะ
ยิงก็ไวกว่ากู
ไอ้ปรับเสียงเอฟเฟกต์เกมเบาไปปะวะ ไอ้กูขอปรับแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่เบานะเจ็ดสิบนี่หว่า อัดข้าวแล้วใช้หกสิบเอง เนี่ยไอ้มิกก็เฮ้ยโอ้โหมันไม่มาเลย พี่ตูดกู พี่ตูด
บีบีบีอยู่ไหน
ยังไงเอเว้ยเอ
เอาเอเหรอ เอากูไม่รู้กูโง่ด่านนี้
เฮ้ยเจอแต่บอดี้สแลม
ด่านนี้กูโคตรโง่เลย
พี่ตูดอยู่ไหน เอ้ยบอดี้สแลม headshot ไอ้กูกูต้องแก้
โน้ตเคลียร์ไว้กูแก้
ไอ้มิกกูต้องแก้ <laughs> อี
อ่า
ฆ่าแม่งเลย เอ้ยกูน่ายิงหัวแม่งแตกว่ะสัตว์
<laughs> กูไม่ฆ่าอะไรกูแก้อะไร
เก้าตายศูนย์นะครับเก้าตายศูนย์ เราเก้าตายศูนย์เอาแหลกอีกแล้ว มันมาเพราะมาการแหลกอีกแล้วอื้อลอย ทำไมเป็นนี้ทุกทีแล้วพอจะจบเกมแล้วเนี่ย
ทดลองปืน
เฮ้ยกูจะบิน
โน้ตลอยโน้ตลอย
อื้อบิน โอ้ยาแล้วก็เช่นเคยตาที่ผมทำอะไรไม่ได้นะครับ เออเราจะมายิงเล่นกันดีกว่ายิงเสาไฟฟ้าดีป่ะไม่ยิงยิงกำแพงดีกว่า ก็ได้ศูนย์เราจะไม่ให้ใครทำลายสถิตินะครับ เฮ้ยกูต้องไปตรงนี้
นี่แย่งกูความจำ
เออ โอเคครับ
ไป
รอมันหายอย่างเดียวนะครับมันต้องเปลี่ยนนี้เรื่อยๆเพราะ เออใช้แฟบเออสามจุดสี่จุดห้านะครับ ไม่รู้แม่งกันเน่าๆนะโอเคหาย หายแล้วพี่ตูด
โน้ตโน้ตเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น
เอาแหลกอีกแล้ว
เดินไปทางรถถัง
โอเคแล้วเก้าแต่ศูนย์ขอจบการรีวิว AUG A3 G เพียงเท่านี้นะครับ